สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเองภูในช่อง pugreen channel แล้วกูจะเสียงเงียบทำไมเนี่ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมภูในช่อง pugreen channel นะครับ วันนี้ครับอยู่ในเกม Boku No Roblox
Roblox นั่นเอง
มึงแย่งกูพูดเหรอ
ใช่ อย่ามีส่วนร่วม
โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มอัตลักษณ์กันนะครับ หรือสุ่ม quest ซึ่งอัตลักษณ์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันโคตรกระจอกนะครับกระจอกมากๆ
ใช่ สุ่มเควกผลเควกผลสั้น
เงียบปาก
เออแต่มาสุ่มมันดีกว่า
นะครับ ถามว่าทำไมผมต้องสุ่มหน้าเกมเพราะว่าโอกาสที่สุ่มหน้าเกมเนี่ย
มันจะมีเยอะเลย
มัน มันมีได้ของดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นกดเลยอันแรก
กดไปเลย
ขอให้คลิปนี้สั้นๆนะครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะสั้นก็คือ
สั้นๆนิดนึง
สั้นๆนะครับสั้นๆคงไม่สั้นคงไม่สั้น
ผู้ผู้ แค่อันแรก เด้อแค่อันแรกคุณแค่อันแรก
อันแรกอันแรกนะทุกคนอันแรก
อันแรก ประเดิมประเดิมอันสองอันสองต้องของดีแน่นอนเด้อ
อ่ะอันสองอันสอง ขอเหลืองครับขอเหลือง
ขอเหลืองขอเหลืองขอ
โอ้โห
แล้วรถถังมาไอ้รถถังมา
ช้า มาทุกคนไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อความเอเปก
อืมทุกคนอุตส่าห์ดวงดวงแห่งการอัดคลิปครับทุกคนดวงการอัดคลิปวันนี้ขอมีเร็วๆหน่อยครับทุกคนนะ
เอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ขอแบบโซโลครั้งนั้นนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวคือแบบคือทุกคนต้องกดไลค์ถึงถึงถึงทูจะได้ของดี
ใช่ครับถ้าถ้าตอนนี้ทุกคนไม่กดไลค์ผมก็ได้ของเกลือเกลือครับคน
แล้วคุณต้องกดไลค์ต้องกดไลค์
ตอนนี้ทุกคนไม่กดไลค์เลยกูได้ของดีๆแต่ทุกคนไม่กดไลค์ไง
ทำไมคุณไม่กดไลค์เลย มันต้องกดไลค์
เข้าใจไหม เนี่ย
รีบกดไลค์เลยคน
กดไลค์ละ ถ้าคุณกดไลค์แล้วผมได้ของดีเลย
นะ
เนี่ยโอ้โหชอบจริงๆเลยกูรักเกมนี้แล้วกูจะกด dislike เกมนี้ด้วย
ทุกคนต้องกดไลค์อย่า
เอาทุกคนเอาไปต่อเลย
รอเลยคนมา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 เหลืองออกมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห กาตะลักอีกแล้วกูได้เป็นหมื่นล้านรอบแล้ว
เจ็ดโอ้ยเนี่ยไอ้พลังปุยเนี่ยสุโกยไม่เป็นไรครู
ผม
เหลือดิ
ไม่พูดพูดจาไม่ออกแล้วผมรู้ไหมผมเจ็บช้ำเกมนี้แค่ไหนต่ออีกสองรอบไหมเนี่ย
บายเลยกุ้ง
โอ้
วันนี้คุณ
เหลืองไม่ให้กูเนี่ยผมไม่รู้ไหม
ไม่รู้โอ้ย
ผมเล่นเกมผมรู้ไหมทุกคนเกมนี้มันมีมานานใช่ไหมทุกคนผมเคยเล่นเกมนี้มาหลายหลายรอบแล้วนานละแต่ผมก็หยุดแค่เวลสามร้อยเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นผมเจ็บช้ำมากเพราะว่าผมไม่เคยได้อัตลักษณ์สีเหลืองเลยสักครั้งได้แต่ลักษณ์สีขาวๆกับเขียว
ใช่ สีเขียวขาวแต่นะแบ็คโฮมันก็ดีนะใช้ฟาร์มได้
มา เอามา
แบ็คโฮก็ได้แบ็คโฮแบ็คโฮ
ขอเหลือง มึงอืมอืม
ฟิวฟิวฟิวลองเสียห้า
อื
Robux ไหมครั้งเดียวพอ
ม ผมเสียห้า Robux ละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวพอคนครั้งเดียวพอผมไม่เสียอีกละ
เรา เราจะไม่เสียแล้ว
คลิปนี้จบคลิปแล้วทุกคนจบคลิปละจบคลิปละ
ลาก่อนด้วยลาก่อนลาก่อนเจ๊
อ่ะจบคลิปไป